มาครับพี่น้องครับมามามาก้อยเนื้อเสือไปนำกันครับพี่น้องครับ แซ่บๆไปนำกันเลยครับผมมื้อนี้นะครับ อืมเลิก เลิกงานยามแลงมาพี่น้องครับ ไปไปเอาเนื้อมาก้อยพี่น้องครับ ก้อยเสือพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ย เด็ดๆเลยครับผมมื้อนี้ครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบกับผมนะครับขุนวาล พาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มามาพี่น้องครับมาแซ่บๆน้องขุนวาลครับมื้อนี้ได้เป็นเมนูก้อยเนื้อเสือครับพี่น้องครับแบบเนื้อเสือแบบแก่นๆแข็งๆพี่น้องครับมามาแซ่บๆนั่นขุนวาลพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ผักกับผักแก้ม นะครับได้ หลายอย่างพี่น้องครับมีทั้งผักกาดผักชี นะครับแล้วก็มีลิ้นไหม้มีผักติ้วพร้อมพี่น้องครับมื้อนี้มามาเกี่ยมนะมื้อนี้นะครับเนาะ ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าแล้วพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเอาไว้ด้านล่างนะพี่น้องนะ มื้อนี้มีเป็นเนื้อเสือมาพร้อมนะครับเนื้อเสือซอยจุนะพี่น้องนะจิ้ม น้ำเจียวบีขมๆนะพี่น้องนะ เจียวบีขมๆพี่น้องครับนี่ อืมพี่น้อง อืม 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 เอาไว้ด้านล่างพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าครับผม มาเสียบๆน้องขุนวาลพี่น้องครับสุหมองสุบอนนะครับมา ก้อยเนื้อเสือพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง อื้อหือ อืม อืม คุยคำยังไงเลยพี่น้องครับ อืม ลิ้นฟ้าคุยเลยพี่น้อง อืม อื้อหือ ขอโทษขออภัย พี่น้องที่บ่กินดิบเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอโทษขออภัยนำครับ มาครับผมมาอื้อหือ อืม กินของดิบต้องมีผักหลายๆพี่น้องครับ ซอยย่อยนะครับ กินพวกเนื้อพวกหยังต้องมีผักหลายๆพี่น้อง ช่วยย่อยครับผม อู้เด็ดมากๆเลยพี่น้องครับ ขมอำลำขมยางเดาแล้วพี่น้องนะ อืม อู้เผ็ดแห้ง แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเลย อู้เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขุนวาลขออนุญาตจัดการกับก้อยส่วนที่เหลือ ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับที่ให้เกียรติเข้ามานะครับ รับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องน้อยๆของขุนวาลนำนะครับ ถูกใจก็กดแชร์ให้ขุนวาลนะครับ เพื่อสร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ เติมกำลังใจให้ขุนวาลนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่คอยเข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับถัดๆไปของขุนวาลนำนะครับ สำหรับมื้อนี้ขุนวาลพาแซ่บขออนุญาตลาพาจากพี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้า มื้อนี้สวัสดีครับ